สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานยำปูม้าจ้ายำปูม้าจ้าเพื่อนๆจ๋ายำปูม้าแซ่บๆกันเลยจ้า จะมีมะม่วงแครอทแล้วก็หอมแขกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ายำปูม้าจ้า แม่ซื้อยำปูม้ามาทั้งหมด3ร้านและร้านนี้ร้านที่3จะไม่มีร้านประจำนะคะร้านประจำของแม่เขาเลิกขายไปแล้วจ้ะ3ร้านนี้ที่แม่เคยซื้อมาทาน มากินให้เพื่อนๆดูคือร้านใหม่หมดเลยนะจ๊ะแต่ร้านประจำจะมีอยู่ร้านเดียวเหมือนกับว่าเจ้าของเดียวกันแต่เขาเซ้งต่อๆกันสูตรอะค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะยำปูม้าจะแซ่บๆกันเลยจ้า อันนี้แม่อธิบายให้ฟังก่อนเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมซ้ำจังซ้ำจังคือ เขาเซ้งร้านให้กัน3เจ้าแล้วค่ะแต่เหมือนขายสูตรแต่น้ำหนักมือรสชาติมือก็ไม่เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆจ๋ายำปูม้าจ้า มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ายำปูม้า แซ่บจ้ะ เสียงรถดังหน่อยนะเพื่อนๆรถเยอะ ตรงนี้มีเนื้อเยอะ แม่เสียดาย เยอะเลยจ้า กินต้องกินให้คุ้มค่าเนาะเพื่อนๆเนาะเงินทองหายากจ้า มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆไปเลยจ้า เนื้อปูสดจ้ะ แต่ปูตัวไม่ใหญ่ปูตัวเล็ก อันนี้100จ้ะ100 บาท หอมแขกจ้า เนี่ยเพื่อนๆเนื้อฉ่ำๆเลยนี่แม่บีบให้ดูนี่นี่เพื่อนๆเห็นไหมเนื้อฉ่ำๆเลยสดด้วยเพื่อนจ๋านี่ แม่จุ่มกันนะนี่เพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า หวานเจี๊ยบ สดค่ะสดใช้ได้เลย แซ่บมากเลยเพื่อนๆ แซ่บ เครื่องจากเครื่องมะม่วงแครอท สงสารลูกจังเลยอยากให้ลูกหายไวๆค่ะ มีไอมีไข้มีน้ำมูกแต่น้ำมูกยังไม่เท่าไหร่แต่ไอเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะ ไอจะหายช้าหน่อย เป็นห่วงลูกสงสารลูกมากเลย ไข้หายแล้วจ้ะ ตอนนี้พอไข้หายไอมา หวัดตาม เป็นแทนได้แม่เป็นแทนแล้วแม่ไม่อยากให้เด็กๆเป็นเลย ภูมิเขายังอ่อน สงสารลูก มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เสียดายไม่มีข้าวเหนียว อยากจิ้มน้ำแซ่บๆ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆกันเลยจ้ามาทานด้วยกันนะจ๊ะยำปูม้าจ้ะเพื่อนๆจ๋า ยำปูม้ายำปูม้าจ้า แม่บีบเนื้อ อุ้ยแม่ชอบตอนบีบเนื้อให้เพื่อนๆดูปิ้นเลย มาทานด้วยกันนะจ๊ะ แซ่บๆเลยจ้ะ เผ็ดจ้ะเพื่อนๆแต่อร่อย มาจากเพื่อนๆ ปูเขาสดค่ะ สดมากๆเลย เนื้อใสๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยปิ้นเลย อร่อยจ้ะ เนื้อเต็มๆแน่นๆ ปูตัวเล็กก็ใช่ว่าเนื้อน้อยนะคะเนื้อเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะหมดแล้วจ้ะ เหลืออีกหนึ่งชิ้นจ้าเพื่อนๆ แซ่บจ้า อันนี้เครื่องจ้ะ